สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราในรายการชงเก่งนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูอะโวคาโดปั่นนมสดนั่นเองนะคะเดี๋ยวน้องเลแนะนำส่วนผสมเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ว้า ว ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีเป็นอะโวคาโด1ลูกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนมสดจืดพาสเจอไรซ์150
ค่ะ
ml นมผสม
ค่ะ
60 ml นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นน้ำผึ้งอีกนิดนิดหน่อยๆนะคะ ไว้เพื่อตกแต่งนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
เริ่มแรกเราจะใส่เป็นอะโวคาโดนะคะจำนวน1ลูกนะคะ
ใช่ค่ะโอเคใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้คือเราปลอกเปลือกหมดแล้วนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่ไปเลยค่ะ โอเค
แล้วก็เราจะตวงนมใช้นม
เราจะตวงนมสดนะคะ150 ml นะคะ
โอเคครับ
แล้วก็เลยจะใช้เป็นนมผสมนะคะ60 ml
โอเค
หลังจากนั้นเราจะมาใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นกันเลยค่ะพี่แจง
นะคะ โอเคค่ะใส่น้ำแข็งประมาณ1แก้ว16 ออนซ์นะคะสูตรเนี้ยที่ทำก็คือเป็นสูตร16 ออนซ์นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลย
ไปเลย
เดี๋ยวเราจะตกแต่งแก้วด้วยตัวนี่เลยเจ้าน้ำผึ้งนะคะว่าตกแต่งเป็นซอสนะคะข้างแก้วอ่ะน้องเลตกแต่งเลย
โอเค บีบก่อน
นี่
มาไปเลยค่ะ
ใช่โอเค แล้วก็ใส่ตัวอะโวคาโดปั่นว้าว
ว้าวเราก็จะใส่ลงไปในแก้วนี้เลยนะคะ
เนื้อแบบเนียนแบบน่าทานมาก เราจะตกแต่งเนาะให้เขาแบบสวยงามนิดนึงนะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราจะเอาตัวเนื้ออะโวคาโดนะคะหั่นเต๋ามา top ตกแต่งให้สวยงาม ตกแต่งด้วยอะโวคาโดนะคะให้รอบแก้วเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะราดด้วยน้ำผึ้งนะคะโอเคเพราะว่าสูตรเนี่ยที่แจงทำอ่ะไม่ได้แบบหวานมากจนเกินไปนะคะด้วยอะโวคาโดเนี่ยมันจะมีความมันอยู่แล้วเราก็ต้องตัดความหวานด้วยน้ำผึ้งเล็กน้อยนะคะ healthy สุดๆ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเม่นูอะโวคาโดนมสดปั่นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วคะ
ในส่วนของตัวอะโวคาโดคือแบบหอมมันแล้วก็ไม่ได้หวานมากแต่ว่าพอเราแบบไปตักโดนในส่วนของน้ำผึ้งอะค่ะมันเข้ากันมันไปตัดเลี่ยนอะก็มันจะมีความหวานหอมน้ำผึ้งขึ้นจมูกเลยนะคะเมนูนี้อร่อยมากนะคะแนะนำให้ไปทำตามกันเลย
เป็นไง
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ